Aloha สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม พับจี Mobile วันนี้เราจะไป Sanhok ขอชุดเขียว ซึ่งชุดเขียว <laughs> ชุดนี้เหรอ เขียวจัดเลย เอ่อ โอเค ชุดนี้ได้อยู่ไหม Sanhok เราจะไปชุดนี้โดยการสุ่มนะคะ เราพาสิงโตไปด้วย พาสิงโตไปเดินป่า โอเค เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ let's go <laughs> จะเล่นได้หรือเปล่า จะเล่นได้หรือเปล่า ส่วนมากจะเจอแต่คนเมียนมานะ ถ้าไปด่านนี้ อ้าว ไม่ได้เหรอ เอาใหม่ จะได้หรือเปล่า จะได้ไหม มันไปยากอะถ้าไปด่านอันนั้นนะเออ ได้ ไม่มีใครเล่นเหรอ เขาไปเล่นอีเวนต์กันหมดเหรอ สามคนละ สามคนละครับท่านผู้ชม สี่แล้วครับ ไป เอ่อ สิงโตเราพร้อมมาก สี่สิบสี่ สี่สิบห้าวิ คุณน้า คุณนะ คุณนะ ระวังจะพูดไม่สามารถ โอเค อ่ะ ด่านนี้ก็ได้ คล้ายๆกัน โอเค let's go ดูซิว่าจะไปได้หรือเปล่า สองละ สองคนละ ทำไมมันยากจังอะ เนี่ย สาเหตุที่ไม่ได้ทำคลิปแมตช์อื่นอะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า ทุกคนเข้าใจหรือเปล่า อ่ะ สี่คนละนะ สี่แล้วคุณนะไปครับจืดจืดไม่ได้อะทะเลทรายยิ่งไม่ได้ใหญ่ อันเนี้ย อันนี้พอได้นะ แต่ไม่ค่อยถนัดพื้นที่ งั้นไอไปอันนี้ละกัน เอ่อ อีเวนต์ไหม ไม่อีเวนต์ละกัน โอเค let's go ไม่อีเวนต์นะคะ เพราะอีเวนต์มันค้าง ไปไวมากคุณนะ ดึงดึง ไม่ต้องให้รอนาน โอ้ คนไทย เบอร์ เบอร์หนึ่งคนไทยหรือ โอ้ เบอร์หนึ่งคนไทย สุรินทร์ คนสุ สุรินทร์ใช่ไหม อ่า ใช่ คนสุรินทร์ สวัสดีครับ คุณอำนวย เบอร์สี่นะคะ คุณอำนวย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขาน่าจะเปิดไมค์นะดูแล้ว ถ้าเอ็นเปิดอะ ไม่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  เพื่อนโดดเลยค่ะ ไม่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  มันพาน้องแมวมา จืดจืดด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 ืดขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมละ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 ลายมาโดดก็ได้ เอ่อ ไปโรงไฟฟ้าไหม คุณอำนวย ทำไมคุณอำนวยไม่โดดล่ะคะ เออ ดิฉันค้าง คุณนะ
ไปขยี้มันให้แหลก
เคยจี้มันให้แลก เมื่อกี้ดิฉันค้างนะคะ ขอโทษด้วย
ไม่
เอา เขาตอบเหมือนเขารู้ว่าเราคุยอะไรอะ แอนไม่ได้ดูเลยว่าข้างๆมีใครไหม ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นนะครับ มีหรือเปล่า ไม่เห็นใครนะ จริงๆ แต่ไม่รู้ว่าจะมีโดดตามหลังมาหรือเปล่านะ คุณอำนวยไปไหนอะ เอ้า ลงนู่นเหรอ เออ ทำไมคุณทำกันอย่างงี้ ไปครับคุณนะ อย่าไปกลัว เออ ตรงนู้นมีคนนี่นะ คุณอำนวยยิงแล้วหนึ่ง เก็บเสียง ขอปืนหน่อยได้มุ้ย เปิดมาพับกบความว่างเปล่า แจกแต่กระสุน ไม่เอาปืนนี้ไม่ชอบ เออ คุณน้าครับ ไม่เป็นไรให้เพื่อนฟาร์มข้างในไปเดี๋ยวแอนฟาร์มข้างนอก เพื่อนเจอคนอะเบอร์สี่กับเบอร์สองเจอคน แต่ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรเลย <laughs> แต่อุซี่เออแล้วก็สุนเขียวคือแบบ เยอะอะคุณน้า แต่คือไม่มีปืนเล่นน่ะกระสุนเขียวเยอะมาก ถ้าถ้าถ้าแบบมีคนมานี่คือตุยเลยนะ กระเป๋าก็ไม่มีซะด้วย เออบุญบาป อุ๊ยลูกซอง คุณนะ ลูกซอง เรามันติดลูกซอง ขอกระเป๋าได้ไหมครับ กระเป๋าได้ไหมครับ นี่ทิ้ง โอเค กระเป๋าได้ไหมครับ เออไม่มีกระเป๋าคุณนะ กระเป๋าหนึ่ง มีรถบักกี้อยู่นี่ เพื่อนไหวไหมอ่ะ เราต้องไปไหมเนี่ย
Awesome.
จะกดอันนี้ให้เพื่อนมากดนอนเฉยบะไอ้ตุ่ม ไอ้ปุ่มแบบเยี่ยมมากนี่คือแอนเอาไว้ผิดที่ แอนเอานี้แล้วกัน โอเค ลูกซองใส่คูณสี่ <laughs> แอนไปหาเพื่อนดีกว่า ไปหาเบอร์เบอร์สองดีกว่า มี buggy อยู่ตรงนี้ เบอร์หนึ่งไม่น่าเป็นห่วงมั้ง เพราะว่าตรงนี้ไม่มีคน คงไม่มีใครมาถึง ไม่ใช่เราจะไปช่วยเพื่อนแล้วเราตุยนะ มันจริง อีหลี ไปช่วยเพื่อนทีไรผมตุยทุกทีแล้วครับผู้นา อุ๊ย ทุกคน ทุกคนบอทบอทบอทเทพ บอทเทพวิ่งกันเต็มเลย โอ้โห หลบได้ด้วย ไม่จะเชื่อ โอ้โห กระโดดหลบ คืออะไรครับนั่น คนนี่หว่า <laughs> ก็ว่าโดดหลบได้ไง คนไทยนี่ครับ เออคุณมายังไงเนี่ย ฮะ คุณมาได้ยังไงกัน คุณมาได้ยังไงกันเอ่ย มาได้ยังไงก่อน
I got supplies.
มีสี่นี่ ตอนแรกมีสี่นี่ ตอนแรกมีสี่นี่ หายไปหนึ่ง หายไปหนึ่งคุณนะ หายไปหนึ่ง
ระวังรอบๆด้วย
หายไปไหนเอ่ย
ได้เลยลูกแพะ
ได้แล้วลูกแพะ หายไปหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้ทำไมเขาโดด ดึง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 หลบรถได้ คนไทย โอ้กระตุกมาก อุ้ยโห เอ็ม โฟร์ ครับ
I got supplies.
เราจะไปหา อุ๊ย ลูกค้า โอ้โห วิ่งไวมาก โอ้โห กระโดดไปจิงโจ้เลย สวัสดีครับ คุณลูกค้า สวัสดีครับ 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 เอ้า ขอโทษนะครับ ผมเฉี่ยวคุณเหรอครับ เอ้า ขอโทษด้วยนะฮะ กล่องอยู่ไหนล่ะ อุ๊ย ระเบิดอะทุกคน ระเบิดไฟ สโมกหกลูกเก็บมาทำไมก่อน ตึง ตึง โอเค แอนจะไปหาเพื่อน สักที ไปเปลี่ยนรถ อุ้ยข้างบนเพื่อน เออเบอร์หนึ่งเอาเรื่องแจ๊ด เออไป ไปครับคุณนะอุยกระตุกนะกระตุกนะ
ระวังรอบๆด้วย Marked a location.
เฮ้ย จัดการเลยเพื่อน โอ้โห เพื่อนยิง เออยิง ครับยิงครับเพื่อนยิงครับ เออเพื่อนยิงครับมีคนหนึ่งครับ ยิงครับเพื่อนยิงครับ เออเพื่อนเราอย่างเก่งอะคะคุณนะ โอ้โห น่ากลัวจัด คนไทยเหรอครับ น่ากลัวนะน่ากลัวอยู่นะน่ากลัวอยู่นะ
ระวังรอบๆด้วย
ได้เลยลูกเพ่
ได้เลยลูกเพ่ ป่ะ let's go ซื้อดื้อซื้อ เบอร์หนึ่งเราเลือดตกยางออก ห้าคิวอะครับเอ๊ะแต่ทำไมเรารู้สึกว่าเรายิงเยอะไม่ใช่เหรอ ขอไปซื้อของก่อนนะ มีรถไหมไม่มีรถ โอเค ไม่มีคนมาแล้วโอ้กระตุกมาก กระตุกมากคุณนะ อุ๊ย หมดเทปครับคุณนะ อีกนะเออแอนเติมน้ำมันรถแป๊บ
Get in the car.
ไปไหนอะ
Get in the car.
ขึ้นรถ ข้างหน้าเลย พี่ข้างหน้า
Watch out!
ข้างหน้าครับข้างหน้า เออเรียบร้อย เออเพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงเฮ้ยคนไทยนี่หว่า โอเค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 กำลังไป อุ้ยคุณอำนวย คุณอำนวยไม่นะ คุณอำนวย โอ้ <laughs> คุณอำนวย <laughs> รอก่อน คอยท่าดิฉันก่อนอย่าเพิ่งเป็นอะไรไป โอ้โหรีบสุดชีวิตละนะรีบสุดๆละ โอ้โหเลโซนตามหลังอยู่ไหนกันอะมันไกลจังอะอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่บ้านนี้
Watch out!
ไหน ไหนคะ บ้านไหนคะ อยู่บ้านไหนคะ ไม่เห็นมีเลย ไหนคะ อยู่ไหนคะ ไม่มี
Fall back to safe zone.
ไป คุณเบอร์หนึ่ง คุณไปใส่นี่ มาพี่ เออ พ่อหนุ่ม น้ำมันเราจะหมดนะ เฮ้ย เพื่อน
Watch out!
เพื่อน ยิงดิ ยิง ยิง น้ำมันจะหมดครับคุณนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เพื่อนมาขับไหม เดี๋ยวเรายิงเอง โอ้โห ไม่ไหวละ ไหนวะ ไหน ข้างบนบ้าน เฮ้ย เบอร์สองระวังไฟ เบอร์สอง เบอร์สอง
Awesome.
เราไม่ได้ตั้งใจ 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 เออเออเออเราไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงวะ เออ
ฉันขอโทษจริง
โยนไฟใส่เพื่อนเฉยเลย ไม่ตั้งใจ
I got supplies.
เรา
Fall back to safe zone.
เข้าวงกันดีกว่า ไป ไปเข้าวงกัน เราให้เพื่อนขับดีกว่านะ เออ ไป ไปครับคุณนะ <laughs> ปาไฟ จะปาช่วยเพื่อนไปจะไปฆ่าเพื่อนซะแล้ว
อย่างตึงครับจาน
เออ
โอเค
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย
แต่ไม่ได้เปิดไมค์นะ เอา โอ้ เอา อหย่างนี้ โอ้ กระตุกมากคุณนะ
ระวังรอบๆด้วย
เออ
ยิงแม่งให้หมด ไม่สนลูกใคร
Watch out!
ปังปัง
เพื่อนขวา ขวากับเพื่อน เพื่อนจอดครับ เพื่อน ลูกค้า คนนี้ลูกค้า เอาเพื่อนปาไฟ อ้า เพื่อนจะ โอ้โห โอ้โห เพื่อน เพื่อนจะ โอ้โห เพื่อน อ้า อ้าย ฉันโดนไฟ คุณนะ เพื่อนเอาคืนเหรอ อันนี้คือเพื่อนเอาคืนใช่ไหม เพื่อนเอาคืนหรือเปล่านะ โอเค เติมน้ำมันก่อนครับ ไปครับ ไปครับ เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง น้ำมันมันจะหมดอะตรงนั้นอะ เหลือยี่สิบห้าคนเลยนะ อุ้ยวงอยู่ตรงนี้
ระวังรอบๆด้วย
ได้เลยลูกแพะ
ได้เลยลูกเพ่ เออ แล้วเบอร์หนึ่งก็ลงไปโลด ไม่ต้องลงไม่ต้องดูไปละ ยี่สิบห้าคนเลยนะคุณผู้ชม แล้วเจ้าคือบอก โอ้ กระตุกมาก กระตุกมาก
ระวังรอบๆด้วย
กระตุกมากครับคุณนะ กระตุกมาก กระตุกเครื่องบินเหรอ อันต้องไปดูฝั่งนี้ก่อน คนไม่ลดเลยอะ ไปครับคุณนะ ไป let's go
Marked a location.
โอเค
โอเค
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
ระวังรอบๆด้วย
เพื่อจะขึ้นไปใช่ไหม โอ้โห เบอร์หนึ่งขึ้นไปแล้วครับ ไปแล้วฮะ เบอร์หนึ่งเรายังเอา ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไหนครับ เอ๊ะ เหมือน เหมือน เอ๊ะ ทำ อุ้ย
Help!
เบอร์สอง อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ฉันขอโทษจริงๆ
เบอร์สองไม่ทันอะ เบอร์สองไม่ทัน ไม่ทัน เบอร์สองอยู่ไหนอะ เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งนะ เดี๋ยวนะ เอ็มไม่เห็นเขา อ๋อ นี่ไง ล่วง
Marked a location.
โอ้ เกือบตุยครับ อยู่ อยู่ข้างบนนะคะเพื่อน
Location.
อุ๊ย อื้อหือ ข้างบน ข้างบนเหมือนกัน อ่า ตรงนี้ ตรงนี้
Watch out!
อื้อหือ อยู่ข้างบนคนหนึ่ง อ่า ซ้าย ซ้ายเบอร์สี่อะ
Help!
นั่นน่ะ ตรงคานเห็นปะ ข้างบน ตรงหนึ่งเก้าห้า อ่า เขากำลังชุบเพื่อน เบอร์หนึ่งระวังข้างบน
Awesome.
มีเสียงคน เขานอนอยู่กลางเหรอ
เมื่อกี้เหมือนเขากำลังลง แต่ยังไม่ได้ มันไม่โดดลง
อืมอยู่ข้างบนข้างบนข้างหน้า
อ่ามาละ ซ้าย ทำไมวิ่งมาอย่างเงี้ย
Awesome.
ยังไง
ทำไมเขาวิ่งมาอย่างนั้น เหลือสิบห้า
ตรงบ้านฝั่งโน้นนะ
แล้วครับคุณนา เรามาเชียร์เพื่อนกันนะคะ เราติดเล่นไปหน่อยไงเมื่อกี้ ไม่ทันได้ระวังตัว เห็นคนเดียวไง เขามีสองคน โอเค เรามาดูเพื่อนกันนะคะ อ๋อ มันเห็ด มันเห็ด เอาละครับคุณนะ จังหวะนี้ใส่เพลงไป บ้านเห็ด อืม ตรงนั้นแหละ ขึ้นสูงไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้มีรถมา ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอะ อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ คนไม่ยุบเลยอะทุกคน มีคนขับรถ
มีรถมีรถ
อ๋อ บ้านเห็ดอะขับรถ
ไปเลย
อ่ะ ข้างบนมีเพื่อนเห็นปะเออ
รถข้างบน
ใช่ใช่ ขึ้นไปข้างบนแล้ว
ฝั่งตรงข้ามก็มีนะ
วง วงหนีอะ
ข้างหลังอะ
เอาตรงเสา
Good luck, mates.
ตีข้างบน
เอาละครับ เอาละครับ ข้างบนของแน่นมากเลยนะ <laughs> เออ คุณอำนวยเรา
มันต้องอ้อมเข้าวงอ่ะเพื่อน
เจ็ดคิวนะคะ คุณอำนวย
แต่ว่าอ้อมฝั่งนี้ได้
ได้เลยลูกแพ
เอาไปซ้ายก็ได้นะ สิบคน แล้วเก้า แล้วเจ็ดคน เราจะรอลุ้นแชมป์ แชมป์ <laughs> กับเพื่อนนะคะ กับเพื่อนร่วมตี อุ๊ย เพื่อนขโมยกระเป๋าเรามาปะเนี่ย กระเป๋าอันเดียวกันเลยนะ เธอขโมยมาแน่นอนเลยอะ <laughs> ไม่ใช่ของเพื่อนนะ
เราไม่มีอะไรเลยมันมีทั้งม้าทั้งรถอะ
กระตุกนิดหน่อย ระวังเข่าซ้ายนะคะ น่ากลัวอยู่ ตอนนี้เพื่อนได้ใช้วิชาแปลงร่างเป็นงูนะคะ งูเขียว อุ๊ย ห้องน้ำปะ
เข้ามาเข้ามา
เอารถคันมาแค่เบอะเบอะเบอะ
ระวังโดนโดนเหยียบนะเพื่อน
เพื่อนระวังหลัง ระวังหลังนะคะ
เล่นด้านล่างเพื่อน
ซ้ายเพื่อน สองคนเลย
อยู่
Awesome.
ขวาอีกคนนึงปะ
รถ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 
มาแล้วรถมาแล้ว คันนี้ ทำไมเขาค่อย
หา
ดูอะขยันขับมากอะไม่เป็นไรด้วย อ๋อเบอร์สี่ไม่ได้เปิดใจโลใช่ไหม เหลือสามคน เพื่อนเข้าวงนะคะ เบอร์สี่
เหลือตัวขับรถ
ตัวขับรถเข้าไปใน
ปั๊มอะหมูก็ไม่มี
วงอีกยี่สิบ ยี่สิบห้าวิ เอาละครับคุณนะ เรามาลุ้นกันนะฮะ
สองคน
เหลือสามคนนะครับ เราจะได้แชมป์ไหม ความหวังอยู่ที่คุณนะครับ เราก็อยากจะหวังแค่นั้น <laughs> หวังเยอะไปไหม
มันน่าจะขึ้นตรงเนี้ ย
Marked a location.
อ่า เหลือสองคน คนละตี้เหรอ หรือตี้เดียวกันสองคน
น่าจะตีเดียวกัน
เบอร์สี่ เอ้ย เบอร์หนึ่งได้ทำการเปลื้องผ้าแล้วนะคะ <laughs> ถอดชุดนะ พรางตัว <laughs> ช่วยเพื่อนเซ็กซี่ อ่า เบอร์สี่วิ่งละ
เพื่อนหลังหินแล้วระวังนะเหมือนได้ยินเสียงใต้เนิน
ซ้ายสโมกใครอ่ะ
เราอยู่ในวงอ่ะมันซ้ายซ้ายเพื่อนซ้ายเกือบว่า
อ๋อเขาเก็บของเขาเก็บของ
โมไป
เพื่อนเบอร์สี่ขวา
Help!
อืม คนที่ขับรถเนี่ยคนเนี้ย คุณพหนึ่งระวังนะไม่ทำไมเขาแบบไอ้นี่อ่ะไอ้นี่จังเลยอ่ะ อ่าโดนไฟ อ้าวล้ม อ้าวหมดหมดแล้วครับใช่ไหม
We're the best. Victory belongs to us.
เอาเธอ หวานเจี๊ยบ
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะกับแมตช์นี้แมตช์แรกของวันแล้วก็ได้ที่หนึ่งโดยการเพื่อนแบก <laughs> โดยคุณอำนวยนะคะแล้วก็คุณอะไรนะเมื่อกี้จำชื่อไม่ได้อยู่ซูรินใช่ไหมคะเออเพื่อนเราอย่างตึงครับ <laughs> เพื่อนแบกได้ที่หนึ่งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันจ้าบ๊ายบายนี่เมื่อกี้เพื่อนกระเป๋าเหมือนเราเลยนะเออผีเสื้อเมกาบี้ <laughs> ไปละ
Uh.